สังคมไทย ในวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา ผ่านทาง Facebook จุฬาลงกรณ์ University ค่ะ
เราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะ ในพรรคการเมืองหลายพรรคเลยนะคะ ที่ตอนนี้ทยอยเปิดตัวผู้สมัครรวมไปถึงพรรคพลังประชารัฐค่ะ มีการจัดสัมมนาพรรคด้วย มั่นใจสสไม่ย้ายพรรคหวังที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าเดี๋ยวสักครู่มาติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
ปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลกประเทศไทยของเราก็เช่นเดียวกัน ปัญหาใหญ่ก็คือมนุษย์ เราจึงคิดวิธีแก้ปัญหาที่ยั่งยืนขึ้นมา การสร้างป่าเปียก ป่าเปียกแบบเร่งด่วนก็คือการนำน้ำขึ้นไปหล่อเลี้ยง ป่าเปียกแบบปานี่การสร้างฝายชะลอน้ำไหลช้าลง ซึมลงในดินมากขึ้น การปลูกป่าด้วยกล้าไม้ที่มีเชื้อเห็ดได้ประโยชน์จากเห็ดชาวบ้านก็จะช่วยกันรักษาการสร้างรายได้ กิ่งไม้ใบไม้เราจะต้องรับซื้อเขาหลักๆเอามาทำไม้สักขายเป็นอาหารสัตว์ทำปุ๋ยขายเป็นเชื้อเพลิงให้โรงงานอุตสาหกรรม ก็หมดความจำเป็นที่จะเผาเชื้อเพลิงที่อยู่ในป่า จะต้องมีความร่วมมือของประชาชนทุกภาคส่วนมันถึงจะสำเร็จ และทั้งหมดนี่ก็คือภาคเหนือโมเดล สักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นไทยแลนด์โมเดล
ช่วยกันหยุดมลพิษเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกอรมน.
ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมดิจิทัล True WeWorld ภายใต้กลุ่ม True ได้รับรางวัล IDC Future Enterprise Award 2022 จากสิงคโปร์ ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่น พัฒนา digital solution ตอบโจทย์วิถีชีวิตแห่งโลกอนาคต การันตีด้วย 2 รางวัลใหญ่ระดับภูมิภาค Best in Future of Work และ CIO of the Year
นวัตกรรมด้านดิจิทัลของทาง True We World เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับ เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องของการทำงานและการเรียนรู้แห่งอนาคต ล่าสุดทาง True We World ก็ได้รับรางวัลจากทาง IDC ASEAN ก็เป็นรางวัลที่จะมอบให้กับองค์กรที่สามารถ digitalize ตัวเองเนี่ยให้สามารถเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานแห่งโลกแห่งอนาคตได้
True WeWorld พร้อมนำองค์กรต่างๆ ก้าวสู่ Digital Transformation อย่างเต็มรูปแบบ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ truevirtualworld.com
นิวคาสเซิลผลงานร้อนแรง พุ่งขึ้นมายึดที่ 3 ของตารางคะแนน จะเปิดบ้านปะทะเชลซี ที่แพ้ในพรีเมียร์ลีกมา 2 นัดติด เชลซีจะฮึดคว้าชัยชนะ และขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 7 ได้หรือไม่ ห้ามพลาด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเชลซี วันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 0:30 น.ทาง True Premier Football 1 ช่อง 600 และ True Premier Football 2 ช่อง 602 ที่ True Vision
สดครบทุกแมตช์ที่นี่ที่เดียว สมัครแพ็กเกจเสริม True Premier Football HD Plus ได้แล้ววันนี้ถึง 28 พฤษภาคม 2566 สมัครทางออนไลน์สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศแคเรีย save ค่าไฟ แค่ใช้แอร์แคเรีย
ติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะใกล้หมดช่วงวาระของสสเห็นความเคลื่อนไหวกันค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะคะอย่างพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้เปิดตัวชิงสสนครศรีธรรมราช8เขตนะคะในช่วงบ่ายวันนี้และกำลังคัดเลือกอีก1เขตนะคะเนื่องจากผู้สมัครเนี่ยมีการยกเลิกกระทันหันเนื่องจากย้ายพรรคนะคะส่วนในส่วนของพรรคพลังประชารัฐค่ะก็มีการจัดประชุมสัมมนาพรรคมั่นใจว่าสสไม่ย้ายพรรคค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมงานสัมมนาพรรคพลังประชารัฐภายใต้แนวคิดพลังประชารัฐพลังคนสร้างชาติเพราะมีคุณจึงมีพรรคทันทีที่เดินทางมาถึงผู้สื่อข่าวได้สอบถามความคาดหวังการสัมมนาในครั้งนี้พลเอกประวิตรกล่าวว่าจะปฏิบัติตามกฎของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จึงให้กกต.มาชี้แจงให้ฟังว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร พร้อมย้ำว่าการสัมมนาครั้งนี้ไม่ใช่การแสดงพลังเพราะพรรคเป็นหนึ่งเดียวมาโดยตลอดไม่ต้องห่วงพรรคพลังประชารัฐเป็น